สวัสดีครับ อยู่ๆ Apple ก็ส่ง iOS 14.7 RC ที่เป็นเบต้าสุดท้ายตามออกมาอย่างรวดเร็วกว่าที่คาดคิด เพื่อให้ทันปล่อยเวอร์ชันเต็มในสัปดาห์หน้านั่นเองครับ สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะ Apple เพิ่งเปิดตัว MagSafe Battery Pack Power Bank รุ่นใหม่ที่ Apple เพิ่งวางจำหน่าย โดยต้องทำงานร่วมกับ iOS 14.7 นั่นเองครับ ทำให้ต้องรีบปล่อยเวอร์ชันเบต้าสุดท้าย รวมถึงเวอร์ชันเต็มในสัปดาห์หน้าครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS 14.7 เวอร์ชัน RC รวมถึงข้อมูลเพิ่มเติม ราคา และความลับของ iPhone สิบสอง ที่มาพร้อมกับ MagSafe Battery Pack ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ สำหรับเวอร์ชันเบต้าสุดท้ายนี้ ผลลัพธ์ความเร็วและแบตเตอรี่จะเป็นยังไง จะมีให้ลุ้นแค่ไหน เราไปทดสอบแล้วไปดูผลลัพธ์พร้อมๆกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 14.7 RC บน iPhone SE รุ่นแรก ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core ลดลงนิดนึงครับ ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ความเร็ว ซี พี ยู ไม่ต่างจากเดิมมากครับ สำหรับการทดสอบในส่วนของ จี พี ยู หรือการประมวลผลด้านกราฟิก ความเร็วก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยเช่นกัน ความเร็วโดยรวมยังทำได้ดี จากความเร็วเราไปดูกันต่อที่แบตเตอรี่กันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone SE ผลลัพธ์ที่ได้ปรากฏว่าแบตเตอรี่ใน iOS 14.7 RC ทำได้ดีขึ้นครับ โดยใช้ไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Beta ห้า ทำได้คงที่เท่ากับ Beta สี่ และ Beta สาม โดยใช้ไป แปดเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์ในคราวนี้ดีขึ้นครับ การอัปเดตเป็น iOS 14.7 RC บน iPhone SE รุ่นแรกนี้ ความเร็วทำได้ดี แบตเตอรี่ประหยัดขึ้นอีก น่าพอใจทีเดียวครับ เพื่อนๆที่ติดตั้งเบต้าก่อนหน้าอัปเดตเป็นเวอร์ชัน RC กันได้ครับ แล้วไปรอตัวเต็มที่ใกล้จะมาแล้ว มาเมื่อไหร่ติดตามรีวิวและผลการทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่ได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ